ยุคฟื้นฟู 1990 ถึง 2000 Mars Pathfinder และ Rover Sojourner 1997 หุ่นยนต์ขนาดเล็กที่พิสูจน์ว่ามนุษย์สามารถควบคุมโรเวอร์บนดาวอังคารได้จริง Spirit และ Opportunity 19 2004 โรเวอร์คู่แฝดที่ทำงานยาวนานเกินคาด พบหลักฐานสำคัญว่าบนดาวอังคารเคยมีน้ำในอดีต เช่นชั้นหิน และแร่ที่ก่อตัวในสภาพแวดล้อมชื้น Mars Odyssey 2001 และ Mars Express 2003 ยุโรป ตรวจพบน้ำแข็งใต้ผืนดินโดยใช้เรดาร์ ยุคใหม่ 2010 ถึงปัจจุบัน Curiosity Rover 2012 สหรัฐ ลงจอดในหลุมเกลเครเตอร์ ค้นพบว่าพื้นที่นี้เคยเป็นทะเลสาบโบราณ และอาจเอื้อต่อสิ่งมีชีวิตระดับจุลินทรีย์ มาเวน 2014 ศึกษาบรรยากาศและพบว่า ดาวอังคารเคยมีชั้นบรรยากาศที่หนากว่านี้มาก แต่ถูกลมสุริยะกัดกร่อนออกไปเรื่อยๆ InSight 2018 ตรวจพบแผ่นดินไหวบนดาวอังคาร ยืนยันว่าภายในดาวยังมีการเคลื่อนไหวทางธรณีวิทยา Perseverance 2021 สหรัฐ รถสำรวจที่ทันสมัยที่สุด เก็บตัวอย่างหิน เพื่อเตรียมนำกลับโลก และส่งเฮลิคอปเตอร์เล็ก Ingenuity ที่กลายเป็นอากาศยานลำแรกที่บินบนดาวเคราะห์อื่นได้จริง เทียนเหวินวันและจูรวง จีน 2021 ภารกิจที่จีนประสบความสำเร็จ ทั้งยานโคจรและโรเวอร์ลงจอดบนดาวอังคารได้ โฮปสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์